เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้ค่ะพาคุณผู้ฟังไปที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะไปพูดคุยกับคุณวิทยาสอนยินดีนะคะหรือว่าคุณโอค่ะคุณโอคลองสวนนะคะเป็นผู้ที่เลี้ยงปลาหมอค่ะวันนี้มีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆมากมายในการเลี้ยงปลาหมอมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจเรื่องราวของปศุสัตว์การเลี้ยงปลาหมออยู่นะคะสวัสดีคุณโอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณโอคะเล่าถึงจุดเริ่มต้นสักนิดหนึ่งว่าเพราะอะไรถึงสนใจเข้ามาสู่การทำการเกษตรด้านนี้ค่ะ
ทีแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมผมมีมีบ่อปลานิลผมเลี้ยงปลานิลอยู่แล้วครับ ปกติทั่วไปอยู่แล้ว ทีนี้ว่าปลานิลเนี่ยมันประสบปัญหาว่ามันเป็นโรคบ่อย ทางสมุทรปราการเนี่ยมันเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมซะเยอะ ทางน้ำอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยดี ก็เลยก็เลยหาปลาที่มันมันทนน้ำทนทนโรคได้ดี ก็เลยลองมองปลาหลายอย่าง ก็มีปลาดุก
ค่ะ
มันก็มันก็ทุนสูงเหมือนกัน แล้วก็มีปลาหมอ
อืม
ผมก็เลยว่าปลาดุกผมก็เคยเลี้ยง แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จก็เลยลองมาเป็นปลาหมอดู
ค่ะ
ลองทีแรกก็ก็หาตาม YouTube เนี่ยครับ ลูกพันปลาเนี่ยครับ
ค่ะ
หาหาตาม YouTube ลูกพันปลา ก็มีให้เลือกหลายอย่าง แต่ว่าพอดีพวกกันที่เขาขายอาหารสัตว์เนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมว่าเลี้ยงของพันธุ์ใบโพธิ์สุราษฎร์
อืม
เลี้ยงแล้วมันโตเสมอกันทั้งบ่อ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกชุมพรเนี่ยมันก็อาจจะรูปทรงเนี่ยมันมันมันไม่นิ่ง ไม่นิ่งหมายความว่าทั้งบ่อเนี่ยมันจะปลามันจะไม่ใหญ่ทั้งบ่อ มันก็จะเป็นประมาณว่ามีใหญ่มีเล็กปนกันเยอะ
ค่ะ
ฝ่าใบโพธิ์สุราษฎร์ส่วนใบโพธิ์
ใบโพธิ์สุราษฎร์นะคะ
ใช่ครับ พันธุ์ใบโพธิ์สุราษฎร์ของของของที่ผมรับมาเนี่ยคือเป็นของกลุ่มที่แรกเริ่มเดิมทีผมผมก็เอาจาก YouTube มาเนี่ยมาไปสั่งจากใน YouTube ก็โดนหลอก
ค่ะ
ก็คือมันมันไม่โตมันเป็นสายพันธุ์เวียดนาม
อ๋อ
ใช่ครับ ก็เลี้ยงไฟแรกโดนก็ขาดทุน เพราะว่าปลามันไม่โต
ค่ะ
มันไม่โตคือมันแบบมันโตบ้าง
ไม่สม่ำเสมอเล็กบ้าง
เล็กบ้างใช่ครับเป็นมันเป็นเหมือนปลาหมอนาอะไรเงี้ยครับที่มัน
อ๋อ
ตัวประมาณสองนิ้วสามนิ้วอะไรเงี้ยเยอะส่วนมากจะเยอะ
ตอนนั้นที่ซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตดู YouTube มาคือเขาบอกเป็นพันธุ์อะไรนะคะ
เขาก็บอกพันเป็นพันธุ์ชุมพร
อืมเป็นชุมพร
ปลาหมอชุมพรใช่ครับ
หมอชุมพรแต่พอเลี้ยงไปแล้วเนี่ย
อ๋อปลาหมอหมันชุมพรเนี่ยพอเลี้ยงไปแล้วเนี่ยมันมันมันก็กินอาหารปกติแหละแต่มันไม่โต
ค่ะ ค่ะ
มันไม่โตมันก็ล็อตแรกที่เลี้ยงไปลงทุนไปแสนหนึ่ง
อืม
ปลาหมอ หนึ่งหมื่นตัว
หนึ่งหมื่นตัว หนึ่งแสนบาทค่ะ
ครับใช่ครับก็ขาดทุนวิทย์มาได้เจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ้ ขาดทุนไปสามหมื่น
ใช่ครับ อ่าใช่ครับเพราะพอดีพอดีมีพวกกันเขาช่วยเหลือในการจับ
ค่ะ
ครับตลาดเนี่ยมันเป็นปลาหมอมันเป็นตลาดแคบ
ค่ะ
ต้องอยู่ระบบบุกมันถึงจะได้จับได้สม่ำเสมอ
อืม
ถ้าถ้าสมมุติเราเราเลี้ยงคนเดียวเนี่ยเวลาจับเนี่ยจะหาพ่อค้าแม่ค้ายากเพราะว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะอยู่กับลูกบ่อเขา
ค่ะ
เขาจะจับเฉพาะลูกบ่อเขาหมดปลาเขาขาดแล้วถึงจะหาจับตามที่คนที่ไม่ได้อยู่ที่กลุ่มอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับมันต้องอยู่ระบบกลุ่มพอผมขาดทุนตรงนั้นไปก็มาแนะมารู้จักกับพี่ที่เขาขายอาหารให้ผมเขาก็แนะนำว่ามีพี่ชื่อพี่หนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่สายพันธุ์ใบโพธิ์สุราษฎร์
ค่ะ
ปลาเขาตัวใหญ่สองตัวโลสามตัวโลแทบจะทั้งบ่อ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยได้เบอร์มาก็เลยโทรปรึกษาเขาเขาก็แนะนำลูกปลาให้
อื
จาก
ม
พันธุ์ใบโพธิ์สุราษฎร์ขึ้นมาจากใบโพธิ์สุราษฎร์เลยครับ
ค่ะ
ขึ้นรถวิ่งรถขึ้นมาจากใบโพธิ์สุราษฎร์เลย
ตรงเลยนะคะ ใบโพธิ์สุราษฎร์พันธุ์นี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
คือตัวสม่ำเสมอกัน
ใช่แทบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ที่ที่เสมอกันทั้งไซส์สวยก็คือมีสามตัวโลสองตัวโลถ้าเลี้ยงอาหารดีๆครับ
ค่ะ โอ้ สองตัวนี่หนึ่งกิโลกรัมแล้ว
ใช่ครับสองตัวหนึ่งกิโลกรัม
อืม อันนี้คือไซส์สวยเลย ข้อดีของพันธุ์ใบโพธิ์สุราษฎร์นะคะ นอกเหนือจากตัวสม่ำเสมอกันแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยดีด้วย ก็คือ หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยต่อ หนึ่งกิโลกรัม คุณสมบัติด้านอื่นนะคะ เรื่องของเนื้อเรื่องของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เอ่อคุณสมบัติด้านอื่นก็จะทรงเขาจะสวยทรงเขาจะเป็นเหมือนทรงใบโพธิ์คือคือหัวจะเล็กสันจะหนาจะกว้างตรงช่วงลำตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
หัวเขาจะเล็กไม่เหมือนพวกปลาหมอเวียดนามแต่จะจะทรงเขาก็ยังชุมพรก็ก็หัวก็ไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าทรงเขาจะยาว
ค่ะ
แต่ใบโพเนี่ยทรงเขาจะออกสั้นป้อม
อา
หัวจะหัวจะเล็กลงครับและเนื้อก็จะแข็งกว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบกับพวกสายพันธุ์อื่นเนื้อเขาจะแข็งกว่า
อืม
ครับถ้าที่ผมเลี้ยงนะตอนนั้นที่เลี้ยงแรกรอดแรกที่ขาดทุนไปอันนั้นเนื้อไม่ได้ใช่ครับถามคนกินเขาบอกว่าเนื้อมันยังเละอยู่
ค่ะ
ครับข้อแตกต่างไซส์ไซส์ขนาดตัวกับทรงตัวเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ครับถ้าเป็นชุมพรกับใบโพธิ์สุราษฎร์แตกต่างกันครับ
ไซส์เนี่ยแตกต่างกัน เนื้อก็แตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดเนี่ยแตกต่างกันระหว่างสองสายพันธุ์นี้นะคะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เลี้ยงมาแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
ตัดสินใจเลี้ยงใบโพธิ์สุราษฎร์มาแล้ว เราเห็นถึงข้อดีหลายอย่างเลย ตอนเลี้ยงมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ครับ
ช่วงแรก
อ่าตอนเลี้ยงตอนเลี้ยงเนี่ยจะมีอุปสรรคก็ก็ก็ตอนปลาเล็ก
ๆอา
คือเราต้องดูแล คุมตะข่ายอย่างดีเพราะว่านกกินง่ายเพราะปลาหมอเป็นปลาที่ขึ้นน้ำมันจะเห็นตัวปลาได้มาก
ค่ะ
มันก็จะจะโดนนกจิกง่ายปลาฝาปลาปลาอื่นครับบ่อผมคุมคุมตะข่ายหมดทุกบ่อครับ
อ๋อ
ก็จะช่วยในเรื่องการนกได้ครับ
ค่ะ
นกก็จะไม่ไม่ไม่กินเยอะเพราะว่าอัตราการปล่อยเนี่ยเราปล่อยบ่อสองงานเนี่ยเราปล่อยหมื่นห้าพันตัวเนี่ยก็คืออัตราไม่แน่นมากเกินไปไม่ไม่หลวมมากเกินไป
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าปล่อยแน่นมากเกินไปมันก็จะไม่มันมันก็จะพื้นที่จะน้อยปลามันก็จะโตช้าครับ
คือบ่อขนาด หนึ่งถึงสอง งานเนี่ย เราปล่อยไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวโดยประมาณเนาะ
ครับโดยประมาณครับ
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่อาหารที่เลี้ยงเป็นลักษณะไหนบ้างคะ
ครับ อาอาหารที่เลี้ยงผมใช้แต่อาหารสำเร็จรูป
ค่ะ
อาหารเม็ดลอยน้ำอ่าโปรตีนสามสิบ
อืม ค่ะ
ยี่ห้าถึงสามสิบครับ ให้ให้ให้เช้าเย็น
ให้เช้ากับเย็น
ใช่ครับการให้ตั้งแต่เล็กเนี่ย เล็กเนี่ยเราก็จะให้เป็นไฮเกรดเม็ดยิบมันเป็นเม็ดเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง อืม
ครับเบอร์หนึ่งก็จะเป็นพวกปลาเล็ก
ค่ะ
สิบห้าวันแล้วก็มาปรับเป็นอาหารเบอร์หนึ่งจริงๆสักเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
แล้วก็ให้ตามตามอัตราตัวมันที่มันโตขึ้นครับก็ให้ตามตามขนาดเม็ดที่ที่ที่มันเขากินได้
ค่ะ อา
ครับก็ให้ให้เช้าเย็นก็จะเป็นอาหารเป็นปลาชุดแรกเนี่ยสามเดือนแรกจะเป็นโปรสามสิบทั้งหมดครับเพื่อจะให้เขาจะสร้างโครงสร้างเขาครับ
โปรตีนทั้งหมดเนาะ
ใช่ใช่ครับพอสร้างโครงสร้างได้สามเดือน ก็ค่อยลงมาเป็นโปรยี่สิบห้าก็เขาก็จะจะพัฒนาตัวเขาเองไปเรื่อยๆจนถึงห้าเดือนกว่าถึงหกเดือนก็จะจับ
ค่ะ
ครับ
อืม ห้าถึงหก เดือนก็จะจับ
ครับ
หลังจากที่เราเลี้ยง
แต่
นอกจากสายพันธุ์ที่เรานำมาจากใบโพธิ์สุราษฎร์แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่ฟาร์มเองมีสายพันธุ์จำหน่ายด้วยไหมคะ ณ เวลานี้หลังจากที่เราเลี้ยงมาสักระยะหนึ่ง
คือคือทางด้านเพาะพันธุ์เนี่ยผมผมไม่สามารถเพาะได้เพราะเราเราไม่ถนัด
ค่ะ
คือคือผมก็รับมาจากหัวหน้ากลุ่มอีกทีหนึ่งที่เขา
อืม ค่ะ
มีฟาร์มอยู่ที่ ใบโพสุระที่สุราษฎร์เลย
อ๋อ
ครับเขาพัฒนาสายพันธุ์อยู่ที่สุราษฎร์คือก็ลูกปลาก็มามามาเป็นสมบูรณ์แล้วก็คือตัวประมาณใบแค
ถ้า ใบแค อืม
ใช่ครับก็ประมาณประมาณนั้นเลย
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเท่าใบโพธิ์ <laughs> นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะอยู่ที่
ใช่
หนึ่งถึงสอง ตัวต่อกิโลกรัม ถือได้ว่าเป็นตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
เนื้อแน่นด้วย อร่อยด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ราคาจำหน่ายโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณกี่บาทคะ ณ เวลานี้ช่วงเดือนนี้
เดือนนี้อยู่ที่หกสิบแปดบาทจากปากบ่อนะครับ
ค่ะ
แต่ราคาตลาดผมผมไม่เคยไปเดินตลาดเลย ก็ก็น่าจะอยู่ร้อยกว่าบาทครับ
อ๋อ ค่ะ
ออกจากแพใหญ่แม่ค้ารับซื้อจากจากแพเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบบาท
ค่ะ
ครับ
โอ้ ราคาดี แต่ถ้าเกิดว่าจากปากบ่อของเราเลยเนี่ย หกสิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาตัวเฉลี่ยทั้งบ่อก็ประมาณคือรวมทุกไซส์อ่ะประมาณอยู่ที่หกสิบแปดบาท
ค่ะ โอ้สองปีมาแล้วนะคะ
ครับ
ประสบการณ์กับการเลี้ยงปลาหมอ แล้วก็ทำรายได้ดีทีเดียวสำหรับคุณโอนะคะ
ครับ
คุณโอคลองสวน คุณโอคะพอเราตัดสินใจเลี้ยงปลาหมอแล้ว ก่อนหน้านี้เราเลี้ยงปลานิลด้วยนะคะ ตอนนี้ยังเลี้ยงอยู่ไหมคะปลานิล
ใช่ครับ ปลานิลก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ
ค่ะ ควบคู่กัน แต่ว่าปลาดุกเนี่ยเราพิจารณาแล้วว่าต้นทุนสูง
ควบคู่กันครับ ต้นทุนสูงก็พอๆกับปลาหมอเนี่ยแหละแต่ว่าปลาดุกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องโรคค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะอืม มากกว่า
ใช่ครับ เพราะเขาเป็นปลาแบบปลาไม่มีเกล็ดปลาหนัง
ค่ะ ปลาหนัง
เอ่อตัวเขาจะเป็นแผลได้ง่ายกว่า
ค่ะ
กว่าปลาพวกเกล็ดแล้วก็น้ำคลองที่บ้านผมเนี่ยมันโรงงานมันเยอะมันก็มี
มีผล
พวกสารปนเปื้อน
อืม
ค่อนข้างพอประมาณก็เลยก็ต้องใช้น้ำวนผมก็ใช้ระบบน้ำวนเอาก็คือใช้น้ำปลานิลมาเลี้ยงปลาหมอ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายจากน้ำปลาหมอกลับไปสู่ปลานิลเหมือนเดิม
อ๋อ
ครับ
ครบวงจรเลยนะคะ
ใช่ครับใช้น้ำวนเอาครับ
แบบนี้ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นด้วยนะคะ ในการทำการเกษตรด้านนี้ด้วย
ใช่ครับ
อยากจะฝากอะไรกับมือใหม่หัดขับบ้างคะ ที่สนใจณวันนี้อาจจะฟังรายการอยู่
เอ่อ
อยากจะเลี้ยงปลาหมอหรือปลานิลบ้าง
เออครับก็คือต้องศึกษาครับถ้าถ้าปลาหมอเนี่ยควรจะหาแหล่งลูกพันธุ์ปลาที่ที่เชื่อถือได้ครับแล้วก็เรื่องเรื่องตลาดกับทุนเพราะว่าเรื่องตลาดเนี่ยสำคัญมากกับพันธุ์ปลาเพราะว่าถ้าเกิดเราลงทุนเป็นแสนแล้วปลามันไม่โตเนี่ยมันก็ขาดทุนแน่ๆอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยก็ต้องเป็นของกลุ่มที่แท้จริงของเขาเพราะว่าลูกปลาเนี่ยมันมีแอบอ้างเยอะว่าสายพันธุ์ใบโพธิ์สายพันธุ์ใบโพธิ์แต่ทีเนี้ยตอนมันมาตอนเล็กเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะตัวใหญ่หรือว่ามันจะโตไปตัวใหญ่หรือว่ามันจะโตอยู่แค่นั้นเราไม่สามารถรู้ได้มันต้องใช้ความเสี่ยงสูงถึงจะถึงจะรู้ว่าพอเลี้ยงไปแล้วเนี่ยมันโตนะอย่างผมก็เคยโดนคือเลี้ยงไปแล้วเนี่ยมันไม่โตถ้าไม่ได้ที่ที่แนะนำที่รู้จักกันก็ก็คงไม่คงไม่ได้เลี้ยงมาถึงขนาดนี้เพราะว่าทุกคนมันต้องวัดดวงเอาอะว่าลูกปลามันมาเล็กเราต้องลองเลี้ยงดูว่าจะโตหรือไม่โตครับ
ค่ะ
ต้องควบคู่กันทุกอย่างคือลูกปลาตลาดแล้วก็อาหารที่ดีครับมันจะควบคู่กันสามอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
นี้ครับถึงจะจะไปได้ครับ
ลูกปลา พันธุ์ปลาที่ดีนะคะ ตั้งแต่ลูกปลาที่เรารับมา
ใช่ครับ
อาหารที่เราเลี้ยง แล้วก็ตลาดด้วย
ใช่ครับ
ตลาดที่จะรับซื้อปลาของเราอืม
ใช่ครับ มาจากเราใช่ครับต้องมันต้องสัมพันธ์กันหมดครับ
ค่ะถึงจะ
ถึงจะอยู่ได้
ถึงจะอยู่ได้ ถึงจะไปรอดกับการเลี้ยงปลาหมอนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตลาดที่เป็นตลาดเฉพาะกลุ่มด้วยนะคะ
ใช่ครับเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มคือคือเราไม่สามารถแบบว่าวันนี้จะขึ้นปลาเนี่ยไม่ไม่เหมือนปลานิลปลานิลเขาตลาดกว้างเราจะขึ้นมาไหนก็ได้แต่ปลาหมอเนี่ยถ้าเราไม่อยู่ระบบกลุ่มเนี่ยเราจะขึ้นเนี่ยขึ้นไปขายเนี่ยบางทีบางแพเขาก็ไม่รับเพราะว่าเขามีเจ้าประจำส่งเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับมันมันก็จะมีข้อเสียตรงเรื่องว่าตลาดมันแคบ
อืม ค่ะ รวมตัวรวมกลุ่มกันไว้นะคะสร้างเครือข่ายกันไว้
ใช่ครับใช่ครับต้องรวมก่อน ใช่ครับ
ค่ะ ติดต่อได้อย่างไรบ้างคะ คุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจ อาจจะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำหรืออยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง บางท่านอาจจะต้องการในส่วนของปลาหมอด้วย พ่อค้าแม่ขายต่างๆด้วย ติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ติดต่อได้ที่กลุ่มใบโพสุราษฎร์
ค่ะ
กลุ่มผู้เลี้ยงปลาหมอพันธุ์ใบโพสุราษฎร์เลยครับติดต่อคุณคุณหนึ่งได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหนึ่งกับคุณวิทย์เป็นเจ้าของกลุ่มเพจเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
คือสองคนนี้เขาเขาเป็นหัวหน้าแอดมินผมแล้วก็เชื่อถือได้แล้วก็ลูกปลาที่ลงมานี่คือรับประกันว่าโตแน่นอนถ้าคุณเลี้ยงอาหารถึง
ค่ะ ค่ะ
จับแล้วก็จับกลับด้วย
ค่ะอืม
ครับ
มีหมายเลขโทรศัพท์ไหมคะ
เอาเป็นศูนย์หกสาม
ค่ะ
ครับสามเก้าหก
ค่ะ
เก้าสองเก้าสองครับ
ค่ะ ศูนย์หกสาม สามเก้าหก เก้าสองเก้าสอง นะคะ ติดต่อคุณพี่วิทยาสอนยินดีหรือพี่โอนะคะ
ครับ ครับ
พี่โอก็สามารถที่จะแนะนำกับทางหัวหน้ากลุ่มให้ด้วยในการที่จะซื้อลูกพันธุ์ปลาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานที่สำคัญคือตรงสายพันธุ์ด้วย
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เราสามารถไปรอดกับเรื่องของการเลี้ยงปลาหมออยู่ได้นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามีสายพันธุ์ที่ดี
ครับ
อาหารการเลี้ยงของเราด้วย แล้วก็ตลาดที่จะรับซื้อปลาหมอด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่โอค่ะ คุณวิทยาสอนยินดีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เจ้าของฟาร์มปลาหมอที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านกันเทคนิคเคล็ดลับต่างๆในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ในส่วนของการเลี้ยงปลาหมอสายพันธุ์ใบโพสุราษฎร์ค่ะ ติดต่อสอบถามคุณพี่วิทยาสอนยินดีได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสาม สามเก้าหก เก้าสองเก้าสอง ศูนย์หกสาม สามเก้าหก เก้าสองเก้าสอง อยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ